ขอบคุณทั้ง หกสิบเอ็ด sub กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ปาเป้าหมายไปถึง หนึ่งร้อย sub กันนะครับผม เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะออก โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง STAMP GAMING นะครับ วันนี้อยู่อยู่ในเกม Free Fire Free Fire Free Fire นะครับ วันนี้
โอนฝังตัวสลัดหัวหน้าเกณฑ์เตะออกจากเกณฑ์และ
กวนกวน
แต่ยังมันกูไปได้ที่ต้องพักษาละ
เล่นหัว
ไล่หมดไหม อะไร ไปแรงกูเหรอมา ห้ามลงหลังคาโรงงานเด็ดขาด ไม่กูไปเล่นซีซี
อ้า
แล้วเขาจะว่ายังไงกูก็อยากเปิดเผยเสียง เสียงกูมัน
ปกติผมไม่ได้เล่น Free Fire นานนะ ดังนั้นเนี่ย ผมจะยังอัดหัวไม่ค่อยเป็นนะ ผมบอกไว้ก่อน ว่าผมเพิ่งเล่น วันนี้ผมเพิ่งกลับมาเล่นครับผม แล้วก็การยิงหัวกลมๆเนี่ยอันนี้ผมยังทำไม่เป็นครับผม ใครสอนได้ก็ช่วยหน่อยนะครับ อ่ามาแล้ว โอ้ ตรงนี้ก็มา โอ้ ล้มไปแล้วหนึ่ง โอ้แถมยังล้มนะครับ
First blood.
เยี่ยม ไปเกมที่สองเลยครับ โย่ what's up man ว้าว การ stream ในเฟซบางทีผมก็มีนะ เดี๋ยว ผมจะใช้แฟนเพจในการ stream เอาแล้วกัน ง่ายดี ขี้เกียจ ตายคนขี้เกียจ เบลอ เกมที่สอง ให้สิมา ดัก ดักตรงเนี้ย เบลอ ไหนวะ นั่นไง เอาเลย ชุบกันโอ้ย มาหลายทางจัง
Blood.
เอาดีๆนี่
สบายดี
โอเค ต่อรอตอนมันเริ่มเกมครับผม โอเคทุกคน เดี๋ยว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  ตัวถ่ายคลิปมันกวน แค่ผมออกมาไม่ใช่หัวผมจะน็อกทันทีเลยนั่นไงว่าแล้ว นั่นไง นั่นไง วาย โอ้ ดีแล้วไม่โดนแรงระเบิด เฮ้อ ไม่โดนก็บุญแค่ไหนละ เรียบร้อย เออ เอาไงเดี๋ยวมาแต่เนี่ย
เออ不对不对人去不对人ไม่ทีมป่ะ
อะไรอะ
มีบ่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 
โอเคทุกคน ไม่น่ารอด เกมสามยังไม่น่ารอดเลย เกมสี่มันจะรอดไหมเนี่ย
พวกแควกพวกแควก
ลืมบอกว่ากดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับผมแค่นี้
ไปเก็บพวกแควก
เลย
โอ้
ก็ไม่ดูถูกกันนะครับผมอันนี้กลับมาเล่นเนาะดีเลย ไปไป ตอนนี้หายไปจากจอเรดาร์ไปแล้ว
จุกนี้ค่ะ
เฮ้ยมันเล็งมาทางผมเนาะ หนีเลย ครับมันอยู่บนหลังคาเพื่อน มันไม่มีที่หลบนั่น ว่าแล้ว โอเคทุกคนคลิปผมคลิปก็มีแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับผม Goodbye.